นี่ไงได้แล้วอ่ะ
เออ
เดี๋ยวใจเย็นนะครับผู้ โอ้โหแม่งอยู่ใกล้มาก
ไม่เป็นไร
กูวิ่งดีกว่า
เรา มี skill
กูวิ่งดีกว่า
ส่งด่วนอยู่
เดี๋ยวปั่นไฟก่อน
ส่งด่วนทันใจ เฮ้ยนี่ไง
What the hell? What the เอิ่ม อันนี้คือทำยังไงวะ
แอล
What? อ๋อโอเค
เสร็จละ โอ้ยคนจน
เดี๋ยวขอ ขอสุ่มเหรียญกัน โอ้ยดวงไม่ดีเลยเว้ย
แกไม่มีสิทธิ์ไม่อยู่ที่นี่
แกก็เหมือนกันนั่นแหละ เว้นได้แค่คนส่งหนังสือพิมพ์แท้ๆเอ้ย ออกไปเพื่อนกู ปืน โป้งไม่โดนวิ่ง <laughs> ยิงไม่โดน
ทำไมมันไม่มีเอฟเฟกต์สีแดงขึ้นเนาะ ปกติมันจะขึ้นไม่ใช่เหรอ
ได้ปรับหรือเปล่า มันต้องปรับเอาที่ตั้งค่านะ
ไม่แน่ใจ
ถึงจะเห็น hitbox อะ
โอ้ยเรียกแต่ละคน ดูไม่ได้
ติด weakness อุ้ยมันมา มันมา อุ้ย วิ่ง มันอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ ยิงแม่งเดี๋ยวกูยิงแม่ง
โอ้ยโอ้ย
โดนไหมไม่โดน
เอาไป เอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมส่งหนังสือพิมพ์ให้ทุกคนอ่านแต่ทุกคนไม่อ่านเลย
เดี๋ยวเต้นรอนะ เดี๋ยวเต้นรอ เดี๋ยวเต้นรอ
ข่าวสารดีๆอยู่ในนี้หมดแล้ว
ข่าวสารดีๆอยู่ในนี้หมดแล้ว เต้นอยู่กับทูไทม์ ระวังนะเว้ย มันไล่อ่ะ ไอ้เหี้ยว่าว ว่าวทุกดอก แล้วบอกแม่น
อ๋อทุกคนหายไปไหนหมด
ทุกคนวิ่งหนีฆาตกรกันหมด
เอาไป
ตอนนี้เขามีเลือดอยู่ร้อยยี่สิบห้าสุ่มได้ เฮ้ยระวังระวังมันไล่แกมันไล่แก ว้าวอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย อีกสี่สิบวิเราก็จะรอดแล้ว เย้เรารอดแล้วอะ
ไม่จบจริงๆว่ะตัวเนี้ยหรือไม่เลิกเลย เอาไป
เก็บดิเก็บเออ
อุ้ย
เจ็บไหมครับ อุ้ยอุ้ยยิงโป้งไอ้เหี้ยไม่โดนว่าว <laughs> อีกสี่วิอะครับเต้นเต้นรอเต้นโชว์เลย easy ว่ะ
เอ๊ะชนะ
ตอนนี้เวลาก็
ขออนุญาตเปิดโหมด dark แป๊บนึง
มีการ์ดด้วยเหรอ มีพิมพ์ว่าอะไรพูดว่าอะไรล่ามแปลหน่อย <laughs> โดน อ้าววัยรุ่นวัยรุ่นยืนค้างทำอะไรอะ ปล่อยไปก่อนก็ได้ วัดอะไรของคุณครับนี่โดน อะไรครับอะไรฮะอุ๊ย อ้าวว่าวนะครับอืม ว่าวนะคุณว่าวนะ คุณว่าวคุณโดนผมนะ ว่าวนะฮะ เอาตายทั้งนั้น เล่นฆาตกรไม่ถนัดเลย ไปไหนหมดแล้ววะ นึกถึงในวัน ที่ความรักเรามันหอมหวาน เรียบร้อยคนที่สองครับ โดนเก็บไปแล้วนะ อ้าวโดนเฉย โดนเฉย ไม่คิดเลยว่าจะโดนนะฮะ
คุณรักษาชีวิตผมไม่ได้
ใช่เพราะผมฆ่าคุณไง
ผมจะเอาหน้าผมไว้ที่ไหนฮะ
ผมฆ่าคุณอะ ไม่รู้ตัวเหรอ โอ้ยผมโดนแทงต่อยยัดหน้า
อ้าวเป็นไอ้นี้เหรอ
ถูกต้องผมเป็น วัน เอ็กซ์ วัน เอ็กซ์ วัน โดนไหมวะ
เดี๋ยวนี้รู้กันว่าจะรอดไหม
ไอ้สัตว์มานี่ ทำไมว่าวอย่างงี้ อืม ว่าวอีกแล้ว น่าจะแพ้ป่ะ
โอ้ยได้ตัวมาเล่นแล้วในที่สุด
เย้
กลายเป็นผู้ติดพนันในที่สุด
เรียบร้อยอีกคนครับ แต่กล้าสู้กับข้างั้นเหรอ เจ้าน่ะยังอ่อนหัดนัก โบกมือบายบาย โอ๊ย ไอ้เหี้ยนี่มันเล่นเป็น ไอ้สัตว์แต่มึงต่อยมันกูไม่โดน
นี่ไง
ตายให้หน่อยเหอะ ตายเหอะขอร้อง ขอร้องตายเหอะ ขี้เกียจวิ่งแล้วนะเว้ย ไอ้เหี้ยปิง ปิงแดก จงตื่นขึ้นมาสมุนของข้า
ล้างแล้ว ล้างอย่างแล้ว
เรียบร้อยไปอีกหนึ่งคนนะ ดวงตาวิเศษเห็นนะเห็นนะ
ไปทำอะไรเอเลียดเลย
เอเลียดอยู่ไหนบอกมา
หลังสีเหลือง
อ๋อเห็นละ ตายเหอะ ตายเหอะ ขอร้อง ขอตายเหอะ ขอร้อง ขอร้องตายเหอะ นี่ ว้าว ตายเหอะ ขอร้อง
ไม่รู้กัน
ตาย เรียบร้อย ได้ตังค์มาเยอะเลยอ่ะ
คุณทำเด็กร้องเนี่ยเห็นไหม
เรื่องของมัน
เป็นที่รับไม่ได้จริงๆเลย
<laughs> ขอตัดคลิปจบไปเพียงเท่านี้ครับ ลาก่อน แล้วไปเจอกันคลิปใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย